สวัสดีเมืองปายนะครับผม ดูวิวซะก่อน สุดยอด ผมใช้บริการของเพชรประเสริฐนะครับผม เดินทางจากร้อยเอ็ดมาลงที่อาเขตสามนะ เดินเท้ามายังอาเขตสองนะครับ เพื่อที่จะมาขึ้นรถตู้เปรมประชานะฮะ ซึ่งผมจองออนไลน์ไว้แล้วนะ สามารถเลือกที่นั่งได้ด้วยนะครับผม เส้นทางจะเป็นเส้นทางขึ้นภูเขานะฮะ โค้งค่อนข้างจะเยอะหน่อย จะมีหมอกให้ชมตลอดเส้นทางนะฮะ จะจอดแวะพักรถกินข้าวประมาณ สิบห้า นาทีนะครับผม พอถึงท่ารถเปรมประชา ผมก็เดินเท้าไปเจอร้านเช่ารถนะครับ วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แว้นมาจนถึงที่นี่นะครับผม ไปดูบรรยากาศในห้อง เคมีทีวี ตรงนั้นน่าจะเป็นแอร์ ให้ดูเตียงชัดๆ มีรูปด้วย น่าจะเป็นชั้นวางรองเท้าและพวกชั้นวางอื่นๆนะฮะ ชุดอาบน้ำ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ มีน้ำปะโอ้ตัวนี้น่าจะฟรี แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าฟรีหรือเปล่า ม่านอะไรเอ่ย เป็นตู้ มีถุงไว้ให้ด้วย มาดูห้องน้ำของเรา อ่างล้างหน้า อ c เซสซอรี่ต่างๆ แอบเห็นยาสีฟันเล็กๆด้วยนะ เปิดไม่ได้ มองเห็นด้านนอกเลยนะ ดูวิวห้องนอน บริเวณสระว่ายน้ำนะฮะ ว้าว สวยมาก ด้านล่างก็จะมีทุ่งนานะฮะ แล้วก็สวนดอกไม้นะ ไว้ถ่ายรูปชิคๆนะครับผม ถ่ายที่ห้องเราตรงไหน ผมก็ไม่รู้ว่าห้องเราตรงไหน ผมพักที่ภูริปายรีสอร์ทนะฮะ จองมาในช่วงโปรโมชั่นนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เขามีที่พักหลายรูปแบบนะครับผม แล้วก็จะมีโซนไว้บริการหลายโซนนะครับโป่งน้ำพุร้อนท่าปายนะฮะ มีค่าบริการคนละ ห้าสิบ บาทนะ แล้วก็เดินเท้าเข้ามานิดหน่อยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นน้ำแร่ไว้แช่นะ ลงไปอาบลงไปแช่นะครับผม สามสิบหก องศา ประมาณเครื่องทำน้ำอุ่นย่อมๆนะฮะ พอดีมีเอ่ออุบัติเหตุเหมือนเขาโดนน้ำร้อนลวกขาครับ เป็นแผลเวอะเลยครับ เยอะครับ
โอ้ไม่มีหมอนะ
ข้างๆค่ะมีน้ำเย็นไหม น้ำเย็นเหรอ เทน้ำเย็นอยู่มันจะดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
ลองดูลองดู
ดีขึ้นอยู่ค่ะพี่ ถ้าเทน้ำเย็นอยู่มันจะดีขึ้นมุกเจ้งเทไปสองขวบแล้ว เย็นแล้วค่ะ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ มันต้องกระโดดขึ้น หนึ่งสอง ใช่ใช่มันมัน กระโดดเนี่ยเราจะเดินมันเองเราอะ
ถึงแล้ว น้องเขาน่าจะลื่นประมาณแถวๆนี้แหละนะ โอ้โห ควันขโมงเลยอะเป็นน้ำร้อนจากธรรมชาตินะครับผม เขาบอกว่ามีอุณหภูมิถึงร้อยองศา น้องคนเมื่อกี้คือแบบโดนร้อยองศานะครับผม ยืนอยู่ตรงนี้จะได้ยินเสียงน้ำร้อนที่มันไปแบบกัดเซาะหินนะ คือเมื่อกี้ขี่รถมาแล้วเจอป้ายแล้วก็เลี้ยวเลยนะฮะ วิวยังสวย มาแล้ว อ่ะ ให้ดูวิวให้ดูวิว โอ้ สะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย สะพานนี้นะครับสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ โดยกองทัพทหารประเทศญี่ปุ่นนะ ใช้ข้ามแม่น้ำปายและลำเลียงเสบียงอาวุธเพื่อโจมตีประเทศพม่านะครับ ปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์ค ใครมาที่นี่ถือว่าพลาดไม่ได้นะฮะ โอ้ทางขึ้นนะฮะ ทะเลปายแคนยอนนะฮะ หรือที่นี่เขาจะเรียกว่ากองแลนนะ เดินเท้าขึ้นมาได้หอบหนึ่งนะฮะ กองแลนหรือที่เรียกกันว่าปายแคนยอนนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ เกิดจากการที่ดินทรุดตัวบนภูเขานะครับ ถูกกัดเซาะเป็นร่องลึกคล้ายหน้าผานะฮะคำว่ากองก็คือเส้นทาง ส่วนคำว่าแลนก็คือตัวตะกรวดนะครับ รวมๆแล้วก็หมายถึงเส้นทางของตะกรวด
นั่งตรงนี้นะครับเพื่อน นั่งคนเดียวสบายดิ
เดี๋ยวนี้มีคนเยอะไหมครับ
ไม่มีเลยครับครับเพราะโลกเนี่ย
อ๋อ
ครับ
สวัสดีครับ
นานละไม่มี อย่างปีที่แล้ว เริ่มมกรามามันก็มีอยู่นะครับ
พอมีใช่ไหมครับ
พอมีอยู่แต่ปีนี้มกรามาไม่มีเลย
แสดงว่าส่วนใหญ่ก็มีแต่ชาวต่างชาติใช่ไหมครับ
ตอนแรกนี่ฝรั่งครับเยอะพอดีคนจีนเข้ามาเยอะนะครับมีแต่คนจีนส่วนใหญ่ บางวันนี่ช่วงหน้าหนาวนะครับแปดโมงเช้าก็มาก็มีครับ
ครับ แปดโมง
มาเล่นน้ำยังหนาวอยู่เลยอ่ะ เลยอ่ะ เนี่ยเยอะครับ นึกว่าผมจะตีมันเลยเนี่ย
ครับ
บางครั้งถ้ามันดื้อมันต้องตีมันตอนที่มันดื้อนั่นน่ะแล้วไปเออนั่นแล้วเราก็ไป อ่ะ นี่ ตรงนี้ดิเออนั่นก่ะ อ้าววันนี้หัวลง เออน่ะวันนี้ วันนี้ดิ อยากขึ้นนั่งดีๆเอ้ยเออเอาส่งดิจับไปเลยครับไปบ้านลุกขึ้นแล้วก็เดินไต่ไปเลยอ่ะขึ้นมานั่งที่หัวครับดีเดียดีเดียดีเดีย เอาดิขึ้นเออ น่าสูงดิ สูงดิ สูงดิ ดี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  มันก็ชอบของมันนะครับช้างอ่ะชอบเล่นเหมือนกัน
ชื่ออะไรนะครับ
สวยเหยียบขาช้างครับนี่มาเหยียบขาช้างแล้วขึ้นได้ไม่เป็นไร
อ๋อมีขาอยู่
ข้างหน้าข้างหลังเหยียบได้หมด
ฝนกำลังมาต้อนรับเราเล่นคนเดียวเลยนะฮะเฮ้ยอันนี้น้ำอุ่น เฮ้ยยังอุ่นเลยตรงนู้นเป็นสีทองอ่ะเหมือนแบบสวรรค์ส่องแสงลงมาเลยนะ ฝนตกจ้า อวสานถนนคนเดินไปเพิ่งเล่นได้แป๊บเดียวเอง
อาหารเย็นนะฮะ บรรยากาศค่ำคืนนะครับผม สวยสวยสวย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะฮะ มีทะเลหมอกตรงนี้ด้วย
วิธี เจ้าเหมียวน้อย
ทะเลหมอกหยุนไหลนะฮะ โอ้โห หมอกยังจัด สวยมาก หกโมงสิบนาที
จุดชมวิวทะเลหมอกยุนไหลอยู่หมู่บ้านสันติชนนะฮะ ห่างจากตัวเมืองปายประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ คำว่ายุนไหลหมายถึงแหล่งที่เมฆไหลมารวมกันนะ เปรียบเสมือนคนจีนหยุนหนานที่อพยพมาจากเมืองจีนและย้ายถิ่นฐานมารวมกันนะครับ
ฟ้าเปิดแล้ว หูสวยมาก ผมรอหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะ ฟ้าถึงเปิดนะครับผม ตรงนั้นก็คือเป็นภูเขา ข้างล่างจะเป็นไร่ชา ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะขาวๆ เหมือนสวรรค์เลยอะหมอกหมอกหมอก สวยงามสวยงาม หูขนาดฟ้าเปิดแล้วนะเนี่ย ข้าวเช้านะครับผม เขาก็จะมีเป็นบุฟเฟ่อาหารด้วยนะ ผลไม้กาแฟกาแฟนะฮะ ปายตอนนี้ค่อนข้าง ไพรเวท มากเลยนะครับผม เนื่องจากชาวต่างชาติยังเข้ามาไม่ได้นะ เมื่อเกิดโรคระบาดทำให้หลายธุรกิจได้ปิดตัวลงนะครับ เพราะรายได้ส่วนใหญ่เขาก็มาจากการท่องเที่ยวนั่นเอง หวังว่าปายจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำหรับใครหลายคนที่กำลังมองหาทริปภาคเหนืออยู่นะครับผม บายบาย แล้วเจอกันใหม่